นี่คือตลาดฮักมูล หรือว่าตลาดฮิมมูล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงของตลาดฮักมูลแห่งนี้ ที่ชื่อว่าตลาดฮักมูลนี่ก็ย้อนว่าตั้งอยู่ริมแม่น้ำมูล จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นสองฟากฝั่งอุบลวารินครับ นี่คือฝั่งวาริน ตลาดฮักมูล นี่คือบรรยากาศยามแลงในช่วงของเวลา 18 นาฬิกา พระอาทิตย์ก็เริ่มตกครับ ชมวิวชิลๆ ฮิมมูลครับ นั่งกินข้าว นั่งกินเครื่องดื่มกับบรรยากาศที่แสนพิเศษครับ นี่ครับ ริมแม่น้ำมูลหม่องนี้ก็สิมีหม่องนั่งครับ เลือกนั่งตามสำบายเลยครับ ไผมาก่อนนั่งก่อน จับจองที่นั่ง ค่อยเดินซื้อเดินหาอาหารมานั่งรับประทาน หรือว่ามานั่งกินหม่องนี้ครับ หรือว่าจะมาถ่ายรูปชิลๆ เบิ่งพระอาทิตย์ตกยามแลงก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ สำหรับตลาดฮักมูลแห่งนี้ครับ ตลาดฮักมูลหม่องนี้เพิ่นเปิดบริการตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาจนฮอดเวลา 23 นาฬิกา หรือว่า 5 โมงแลงจนฮอด 5 ทุ่มนั่นเองครับ สิพาไปเบิ่งหม่องนักท่องเที่ยวมักเช็คอินครับ นี่ก็คือหัวจักรรถไฟที่ด้านข้างมีสนามเด็กเล่น สำหรับผู้ปกครองที่มากับลูกกับหลาน กับลูกกับเต้าว่าซั่น <laughs> สามารถที่จะพาเด็กน้อยมานั่งเล่นอยู่นี่ก่อน พามาเล่นบ้านเด็กเล่นฟรีครับหม่องนี้ ก็เฮาก็นั่งเฝ้าแหน่จักหน่อย นี่คือร้านอาหารอีกหม่องหนึ่งครับ ที่สามารถที่จะนั่งกินเครื่องดื่ม แล้วก็สามารถที่จะซื้อของจากด้านในมานั่งกิน เลือกเอาครับ บรรยากาศยามแลงแบบนี้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาของจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีหลายโซน เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนด้านบน ซึ่งสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของแม่น้ำมูล หรือว่าสะพานมูลได้อย่างชัดเจนครับ ตามมาเลยครับ ย่างขึ้นบันไดหม่องนี้ครับ สามารถที่จะมองเห็นจุดบรรยากาศอีกหม่องหนึ่งของริมมูล แล้วก็มีบรรยากาศนั่งชิลมองลงมาด้านล่าง เป็นตาออนซอนเนาะ บรรยากาศแม่น้ำมูลยามแลง นี่คือช่วงค่ำๆ ประมาณ 6 โมงแลงครับ มีเตียงผ้าใบบ่เพิ่นว่า เก้าอี้ผ้าใบเนาะนะครับ นั่งชิลๆ นั่งจิบเครื่องดื่ม ชมบรรยากาศยามแลงของแม่น้ำมูล แม่น้ำสายหลักของจังหวัดอุบลก็ว่าได้ครับ เบิ่งสะพาน อันนี้เขาเอิ้นว่าสะพานข้ามแม่น้ำมูลแห่งที่ 2 เนาะนะครับ ข้ามไปทางฝั่งวารินชำราบครับ แนมลงมาก็จะเห็นบรรยากาศนักท่องเที่ยวกำลังออกมาครับ อยู่บ้านก็ฮ้อนครับพี่น้อง ต้องหากินบรรยากาศนำยามแลง แนะนำให้มาช่วง 6 โมงแลงเป็นต้นไปเด้อครับ บรรยากาศกำลังดี มีจอบอล จอทีวีให้เบิ่งนำนะครับ หลังจากนั้นแล้วเฮาเลือกที่นั่งแล้ว เฮาก็ต้องมาหาเลือกซื้ออาหาร หรือว่าเลือกซื้ออาหารก่อนก็ได้ ค่อยไปจองที่นั่ง แล้วแต่เฮาสะดวกครับ แต่ว่าผมจะไปเลือกที่นั่งก่อน เพื่อที่จะมาซื้ออาหารครับ ลางเทื่อคาแต่ซื้ออาหารอยู่หม่องนี้ หม่องนั่งก็บ่มี ย่างสโลสเลอยู่เด้เนาะ <laughs> นี่ครับ อาหารก็มีหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านของกับแกล้มเป็นส่วนใหญ่ครับ ของกินเบาๆ กับข้าวก็มีแหน่ครับ มีทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี โอ้ หลายอย่างสะดวกตัวละเนาะนะครับ <laughs> นี่คือบรรยากาศของตลาดฮักมูล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ อย่าลืมนะครับ นักท่องเที่ยว หรือว่าพี่น้องชาวอุบล หรือว่าคนที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลครับ แนะนำเลย หม่องนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่าจะเข้ามาเช็คอินกับบรรยากาศชิลๆ อาหารก็ไม่แพงครับ และแถมได้บรรยากาศจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปที่หลากหลาย ที่หลายคนแนะนำ และก็ปากต่อปากเว้าสู่กันไปครับ ตลาดฮักมูล วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ เปิดบริการ 5 โมงแลง จนถึงเวลา 23 นาฬิกา หรือว่า 5 ทุ่มครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อครับ สวัสดีครับ